ทำไง
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนอยู่กับอิงและมายูค่ะ
อยู่กับ อิง
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นค่ะ
มันเป็น
มันคือ รถซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไหนให้กล้องเห็นชัดๆหน่อย
นี่
เห็นชัดเลย
เห็นชัดหรือยังคะ
ประกอบกัน
เริ่ม จะให้เจงแกะสติกเกอร์สกอตเทปสติกเกอร์ไหน
สกอต
เตอร์สกอตเทป โอ้โห โอ้ ว้า มีสติกเกอร์
ไหนอ่ะไม่เห็นเพื่อนๆไม่เห็นเลย
มีสติกเกอร์
ใกล้ไปเอาไปอีก
นี่มีอันนี้
มีสกอต
นี่คืออะไร
และนี่ด้วย
นี่มีบัตรเราต้องต่อ ล้อมีอยู่ใน ต่อ
ไม่ต่าง
กัน มันเป็นกล่องค่ะ
เป็นกล่องลายสับปะรด ต่อเสร็จแล้ว
เป็น
กล่องน้ำผลไม้
แกะเลยนะ มันเป็นผลไม้แล้วก็ผัก โชว์หน่อยโชว์หน่อย อิงเอานี้ไป
อันนี้เป็นแบบเครื่องคิดเลขแต่ต้องติดสติกเกอร์ค่ะอันนี้ค่ะ แล้วก็มีมะเขือม่วงค่ะ นี่เป็นเครื่องติดแบบนี้ค่ะ เจอิงนี่คืออะไรหรอ คะ
หวาน
หวานค่ะ นี่คือเลมอนค่ะ นี่เป็นบรอกโคลี่ค่ะ นี่เป็นอะไรเดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะคะ นี่คือป้าย เขาติดแบบนี้ แล้วก็ติดสติกเกอร์
สติกเกอร์อะไรอ่ะ
สติกเกอร์
อ๋อเจอแล้วนี่ไงกำลังติดสติกเกอร์นะคะ
ยังติดนะ
โอเค กำลังติดสติกเกอร์ให้อันนี้
นี่ใช่มะเขือเทศเปล่าคะ นี่เป็นตาชั่งว่าขนาดเท่าไหน แล้วก็มีข้าวโพด แล้วมีคำว่าค่ะแล้วก็แครอทค่ะเพื่อนเพื่อน นี่ก็ผักค่ะเพื่อนเพื่อน
งั้นตอนนี้เรากำลังทำอะไรต่อครับ
แล้วเราก็มาต่ออันนี้กันเลย
ยูก็ตอบไปก่อนนะ ใช่เหรอยู
ได้ไหม ไม่
เนี่ยนะ ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ย สุดยอด อย่างนี้เหรอคะ แล้วมันแปลงร่างได้นี่นะ
มีแมลงอ่ะ
นี่อันนี้ต้อง ติดเป็นบล็อกแบบ เดี๋ยวเราต้องมาติดตรง เสร็จแล้ว
อันเจอิงอิงอัน
เอาอีกอันนึงต้องติดตรงไหน นี่เหรอ แกะมาเราจะได้ติดให้เดี๋ยวเราจะติดอีกข้างนึงแล้วนะคะ
ลมแรงมาก
มายูจับช่วยหน่อย
เจอิงไหนขอเป็นแม่ค้าก่อนได้ไหม
ได้ โอเคงั้นเรามาติดหลังคาก่อน
เราต้องติดสีเจอิง
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน
เต็งเอามาต่อได้เลย ชึง
เอาอันนี้ลงไปก่อน
รถ
อ๋อมันลง ถอดเหรอ
มีต่อ
ถอดเลยถอดตรงที่ถือออก
ได้เรียกว้าย
นี่ใช่ ดึงขึ้น
นี่นะ
ดึงอันนี้ออก
เอ็งหน่อยวง
ไม่วาง นี่ไง
สรุปมีคู่มือ
นี่เราถึงขั้นตอนนี้เมื่อกี้ นี่ไง
ขั้นตอนที่หนึ่ง เสร็จแล้วอ่ะ
จะได้ค่ะ นี่ต้องใส่อันนี้ แล้วยูก็ใส่ เสร็จแล้วต่อไป นี่มาเข้าตรงนี้ ใส่อยู่
มันคือที่แขวนของ ค่ะเพื่อนเพื่อน ใส่ได้แล้ว
ไว้ข้างบน
แล้วก็เอาอันนี้ไว้ข้างบนมันคือหลังคาร้านค่ะเพื่อนเพื่อน แล้ว
ก็เอาอันนี้ แล้วข้างล่างอะค่ะเขาให้มาสี่ นี่ไง
นี่
ละอัน
ได้แล้วอยู่
เดี๋ยวจะได้
ต้องปล่อยอันนี้ออกมาก่อน ทีละสองอัน
มันเป็นขาร้าน
ค่ะละเอาไว้ตั้งสูงสูง
เปอะ ไป แล้วก็
เดี๋ยวจึงรูดนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องจับของ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับร้านซันนี่ช้อปปิ้งเจอิงต้องเป็นคนซื้อนะอุ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับร้าน โอเค
เปิดร้านแล้วค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ รับอะไรดีคะ
ขอ นี่ อันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ โอเคแค่นี้อ่ะยูมันต้องติด
จะ ตุงตุง แข่งน้ำหนัก 6.60
ติด เท่าเหมือนเดิม
คิดเงิน
คิดเงิน
กี่บาทอยู่
0 บาท
กี่บาท
ตีตีตี
กี่บาทอยู่
ไม่เอาเอา0 บาทจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย แล้วไอ้ตาอยู่เป็นแม่ค่ะตาจะเป็นลูกค่ะ
ตอนนี้เองเป็นแม่ค้าค่ะ
ไม่มีอะไรกินไป Supermarket ดีกว่าเพราะมีบัตร ตีตื้อ ขอซื้อหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะรับอะไรดีคะ
ค่ะอันนี้ อันนี้ถึง อันนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ
ติด ติด
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ ได้ทั้งมือเดี๋ยวตากินไหม นี่อินซีไปกินไป
ซีไปซื้อของนะ
Supermarket กัน อินซีซื้ออะไรดี
โอเค
ทั้งหมดกี่บาทคะ
ทั้งหมดแล้วค่ะก็อันนี้พอแล้วสิอีกลูกเดียวจะได้
ขอทำเองนะคะ
อ่ะลูกเลย
เฮ้ยข้าวโพดมีราคา5 บาท แล้วก็แครอทด้วย
5 10 5 10 15 10 20 10 25 10 30
ดีนั้นที่เรามีของทุกอย่าง
10
เอาเลมอนด้วย
35เอาเลมอน
อินซีช่วยถือหน่อย
40
45เอาเลย ไม่เลยอ่ะกดเงิน
กี่บาทกี่บาท
ไม่ต้องเอาบัตร
เอาบัตรเครดิตมา
โอเคไป ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยสุดยอด วันนี้เรามาทำซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเอ
เกตวันนี้ช้อปปิ้งนะคะขายหมดเหลือ
ง ขายหมดเกลี้ยง
อันสุดท้ายคืออันนี้นะคะเอาไป
หมดทางนี้เบาแบ
ไม่ต้องติดแล้ว
ทางนี้เบาแบ
ลูกค้าอยากกินไม่ไหวแล้ว เพื่อนๆคะสนุกไหมคะกับวันนี้
ใช่ค่ะ หมดเกลี้ยง ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบอย่าลืมกดไล
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์
ค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องมายูและหนูอิง บ๊ายบาย
กินเข้าไปบ๊ายบายหน่อย
นี่เขากินหมดเลย เอาอีกแล้ว บ๊ายบาย แปลงเป็นรถ บ๊ายบาย